สวัสดีครับ มีนิสันเซอร์ฟิโร่ มานำเสนอครับ ปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ครับ เครื่อง สองพัน ภายในสวยๆครับ หลักหมื่นครับผม ราคาเล้าๆ วิบวับวิบวับเลย รถสวยๆเลยนะครับ ไม่แสนหกนะครับ คันนี้ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดูรถได้ที่ตลิ่งชันซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ